ครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับผมบูม channel นะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับผมก็ มาข่าวดีกับทุกท่านเนาะคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ เรื่องเกี่ยวกับของ เนาะคลิปนี้ผมพูดต่อจากไปคลิปที่สองเนาะ โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ผมขอข่าวดีหน่อยแล้วกันเนาะเห็นแจ้งข่าวดีก็แล้วกันนะ ผมยอมรับตรงๆว่าผมมาคิดมากนะครับผม ก็เวลาไปเรียนไลฟ์สดเนี่ยผมก็ผมก็ยอมรับตรงๆว่าคิดมากนะครับผม ผมขอรับสารภาพเลยกันว่าผมคิดมากเรื่องอะไรเนาะ คือผมคิดมากเรื่องส่วนตัวนะครับผม ก็คิดมากเรื่องส่วนตัวหลายเรื่องเนาะ ก็เรื่องคนในบ้านมั่งบางทีก็คนในครอบครัวผมมั่ง เรื่องเรื่องยืมเงินเงินทองทองนี่แหละ นะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนาะ ก็นอนดึกด้วยมันทำให้ผมนอนดึกเนาะนอนดึกแล้วก็นอนน้อยมากเลยนะครับ แล้วบางทีก็เล่นเกมก็เล่นเกมดึกนะครับผมเล่นเกมดึกนี่คือดึกมากเลยอะ ดึกสุดนี่ตีสามตีสี่เลยเอาง่ายๆนะครับผม เรื่องจริงนี่ผมติดเกมจริงผมเล่นเกมดึกนะนี่ผมยอมรับเลยเนี่ย นะครับผม เออเรื่องจริง นะครับ ผมพูดจากใจเลยจริงนะครับผม นะครับ ก็เรื่องถึงเรื่องของอนาคตของช่องผมเนาะว่า จะไปแชร์ไลฟ์เก็บเหรียญดีไหมเนาะจะร้องเพลงดีไหม นะครับผม นั่นแหละนะครับผม ผมพูดตรงๆเลยเนาะ ก็ยอมรับเลยกันเนาะว่าคอยว่ากันเนาะเรื่องของอนาคตของช่องผมอะเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเนาะ อย่าอย่าพยายาม อย่ามันต้องผ่านไปให้ได้เนาะเรื่องของเรื่องไม่ค่อยดีเนาะ ก็ผมก็พยายามคิดบทต่อไปเนาะ เดินหน้าคิดบทต่อไปกันแล้วกันเนาะ ผมเป็นคนแบบนี้แหละผมคนคิดมากนี่แหละถ้าผมถ้าผมปรับปรุงตัวเองได้ก็ก็คงจะดีมากๆเลยเนาะ ทุกคนน่าจะดีใจกับผมเนาะ นะครับ เรื่องกับเรื่องผมเลิกคิดมากแล้วแหละนะครับ บอกว่าไม่ต้องคิดมากนะครับเลยนั่นแหละ ถ้าถ้าคิดมากก็มาร้องเพลงได้อะไรเงี้ยฟังเพลงเอานะครับอืมนั่นแหละ มีคนหนึ่งก็บอกผมก็คือม้าสมนี่แหละ คือช่องของปินสตอรี่นะครับ หลายคนเป็นห่วงผมเรื่องคิดมากจริงๆผมยอมรับเลยนะครับผมก็ขอบคุณเนาะ ที่เป็นห่วงผมเรื่องคิดมากก็แล้วกันแล้วก็เรื่องนอนน้อยก็แล้วกันเนาะขอบคุณจากใจจริงเนาะ หลายคนเป็นห่วงผมเรื่องนอนดึกอะตั้งตั้งนานแล้วแหละนะครับ คลิปนี้ก็มาขอบคุณหน่อยแล้วกันเนาะเฉยๆไม่มีหรอก นะครับ ก็ โอเคเนาะ ก็ เดี๋ยวผมก็กลับไปพักผ่อนเยอะก็แล้วกันนะครับผมแล้วกลับไปนอนเยอะๆเนาะ นะครับถ้าไม่เกิดอากาศร้อนซะก่อนนะผมก็จะไปกลับไปนอนเยอะๆเลยนะครับเรื่องจริงนะครับผม นอนอาจจะนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับผมผมยอมรับเลยนะครับอากาศมันร้อนมากร้อนจริงๆนะ ร้อนทุกวันเลยนะครับผม ยอมรับเลยนะครับผมเนาะ นะครับ ผมยอมรับเลยจริงๆนะครับผม ก็ มีอะไรจะพูดเนาะ สามนาทีกว่าเนาะผมจะพูดแค่สั้นๆพอก็คลิปที่แล้วเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเต็มอิ่มเต็มแบบเต็มสูบเลยนะครับ ระบายเต็มที่เลยเพราะว่าผมไม่ลงคลิป จี ที เอ San มาสามเดือนแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไปสักสองคลิปพอเนาะ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะที่เหลืออนาคตเนาะ นะครับ โอเคนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดเนาะ นอกจากว่าขอบคุณกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกท่านเนาะ ที่เป็นผมผมเรื่องนอนดึกเนาะแล้วก็เลิกคิดเลิกคิดมากก็แล้วกัน ก็ เดี๋ยวผม ถ้าผมหายไปก็ขออภัยด้วยกันเนาะในผมบอกไว้ก่อนนะที่เนาะว่าถ้าผมหายไปก็ว่าผมกลับไปนอนเยอะๆนะครับแค่นี้แหละ นอนน้อยจริงๆนะครับผมยอมรับเลยผมนอนดึกเกินนะครับผม ผมติดเกมหนักนะครับผมยอมรับเลยนะครับผมติดเกมนี้แหละ ติดเกมนี้แหละหลายคนก็มาถามผมว่าติดเกมนี้เกมอะไรเกมนี้แหละครับผม จี ที เอ San Andreas นะครับผม เอฟ ซี วาย ที ดี ต้องรู้จักต้องรู้จักเกมนี้แน่นอนนะครับผม เอฟ ซี ของช่องพี่คิด วาย ที ดี อ่ะแต่ เอฟ ซี ช่องผมเนี่ย ไม่รู้จักเกมนี้หรอกเพราะไม่เคยเล่น ผมเชื่อเลยนะครับผมแต่ เอฟ ซี ของพี่คิด วาย ที ดี อ่ะต้องเคยเล่นเกมนี้แน่นอนนะครับผม รวมถึงผมด้วยนะครับผมบูม channel นะครับผมเจ้าของช่องบูม channel นะครับ ต้องรู้จักนี่ไอ้นาวนะครับ โอเคเนาะ ก็ ผมปล่อยคลิปเป็นปกติเนาะไม่ได้ปล่อยเป็นวิดีโอพรีเมียมเพราะมันคลิปสั้นนะครับผม แต่ถ้าไม่คลิปไอ้หนึ่งชั่วโมงคิดว่าเนี่ยผมปล่อยได้เลยนะเหมาะเลยนะครับ แต่คิดว่าขอคิดดูก่อนเนาะ <laughs> มันมันยาวเลยจริงๆเลยนะครับ บางทีผมพูดวนไปวนมาเรื่อยเปื่อยไปกันแหละ นะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้เนาะเต็มอิ่มปั๊บฉลองยี่สิบคลิปเนาะ ก็เป็นข่าวนี้แล้วกันเนาะเป็นคลิปพูดคุยไปแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยขับรถเล่นนะครับผม นะครับ ก็ เหนื่อยมากเนาะ โอเคนะครับผม ก็ ได้ง่วงนอนแล้ว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปสั้นๆพอเนาะเจ็ดนาทีพอเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาให้กำลังใจผมก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณจากใจจริงนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจผมมาโดยตลอดเนาะ ในถึงแม้ว่าผมจะเลิกขึ้นไลฟ์สดไปแล้วก็จริงสามเดือนกว่าๆเนาะ เพราะว่าผ่านกฎของ YouTube ไปแล้วเนาะถึงแม้ว่าจะผมจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วไม่ได้ขึ้นแชร์ไลฟ์แล้วนะครับก็จริง ไม่ได้ขึ้นมาคนเวทีเสียงคนหล่อเสียงหล่อคุ้นเคยบนเวที StreamYard เนาะก็จริง นะครับแต่ผมก็ยังแว้นไปหาเพื่อนๆอีกเช่นเคยเนาะ ก็แว้นเท่าที่ไหวนะครับผมเหมือนที่ย่าโอบบอกนี่แหละก็เนาะ นะครับเออนะครับผม ก็ นะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยไม่รู้จะพูดคำว่าขอบคุณกันแล้วกันเนาะ ผมเป็นคนพูดน้อยผมพูดน้อยจริงๆนะ นะครับ ไปหมดแล้วนะครับผมเริ่มใจจะเริ่มง่วงนอนแล้วเนาะอาการง่วงนอนมาแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ครับ เดี๋ยวมันจะ
Boom da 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 da.
ไม่อยากจะพูดหรอกไม่รู้จะพูดจริง นะครับ ผมพูดไปคลิปที่แล้วไปหมดแล้วเนาะ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมออกไปสัก เจ็ดนาทีพอเนาะคลิปมีคลิปพูดคุยเนาะไม่ได้มาขับรถเล่นนะชิวๆเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้ขอตัว ขอจบเพียงกันแค่นี้เนาะ ก็ สวัสดีก็แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ